ตรงกลางเฉยเลย <laughs> โอ้เยอะละตอนนี้เยอะแล้วฮะดูมุมสูงแล้วกันครับ ดูมุมสูงแล้วกันฮะตี วี จี พูนี่ก็มีปัญหาครับผมด้านนี้ยี่สิบสี่ก็ยิงตีสี่ด้วยตีสี่โดนขนาบข้างตีสี่เองมีอ้อมมาครับนายชพลนายชพลจะเจอหรือเปล่าด้านหลังมาแล้ววินนี่ครับมาแล้วฮะวินนี่กับ เอ็น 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 เอฟ เอฟ ตรงนี้ปอนแหลกต้องขยับเข้ามาครับตีฟุกเองเนียนครับ สองสอง แล้วตีสี่เจอกันแล้วฮะยิงน็อกไปได้หนึ่งก่อนครับได้ออปติมแล้วไงครับตีสี่ตัดสินใจครับ นชพลต้องปั๊มยาแต่โดนซ้ายเข้ามาครับขวามาก็ไปน็อกสองเลยครับผมมุมนี้เหลือแค่สองคนที่กำลังชุบชีวิตกันอยู่
บ้านไหน
mark สอง mark สองผมมา mark สองมีตัวหนึ่ง
อ๋อ
เห็นอยู่เห็นอยู่
นึกว่าใกล้
ได้ไงได้ไงได้ไง
เฮ้ยใกล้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 ข้างหน้าเราใกล้ข้างหน้าเราอย่าพึ่ง
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า น้อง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 
กูดูหลังให้กูดูหลังให้
ต้นไม้คนหนึ่งผ่านต้นไม้ไป วิ่งมาวิ่งมาสอนวิ่งมาสอนวิ่งมาสอนฮัลโหล
หาย
ออกแล้วออกแล้ว
น้องน้อง
สวยสวย เหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง ปาล์มปาล์มปาล์มดึงหน่อยปาล์ม มีสโมองว่าปาล์ม
เฮ้ยไม่มีไม่มี เฮ้ยดูหลังด้วยดูหลังด้วยบูทแคมป์มันออก
พี่บูดูหลังพี่บูดูหลัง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 
ไอ้เหี้ยคนมันเยอะปุ๊บแม่ง frame rate กู drop แบบรัวเลย
ตรงนี้ขวามาพี่พีจำขวาที่ที่มันวิ่งมาได้ปะตอนนี้ขวามาแล้วนะ
อะไรเนี่ย
ขวาหมู่บ้านอ่ะยิงไว้อ่ะ ไอ้เชี่ยไม่หมู่บ้านนี้ดิหมู่บ้าน mark สองเหี้ย mark ผิดโทษโทษ แจ้งผิด ไอ้ mark สองที่ยิงเมื่อกี้ตอนเคาะ
เรายิงไปสามตัวใช่ไหมถูกปะ
ยิงไปหนึ่งพี่ไปหนึ่ง
ไม่ฟิวฟิวฟิวน็อกไปหนึ่งเดี๋ยวมันชุบมาละ
หลัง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  เหี้ย frame rate ตอน
โอ้ย
เฮ้ยพี่อ้อมเคียวขวาได้พี่อ้อมเคียวขวาได้ โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งเห็นอีกไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้เฮีย
มันไม่เห็นฟิลนะเว้ย
หลังยิงมาด้วยพีระวัง
พี่พีวิ่งมาขึ้นขึ้นมามองพี่ปาล์มขึ้นมามองพี่ปาล์มสวยซ้ำไปซ้ำไป พี่สโมองตรงฟิลก่อนได้ จากขวาฟิลมา
มาหลังมา
ก่อสามก่อสามก่อสาม
สวย
หลังมันยิงมาไอ้เหี้ยเออ
ข้ามมาหาพี่ได้ปะ
ได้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 
ฝ่ายรอไว้เลยครับแล้วเก็บมาได้ด้วยครับผมเอาละฮะ This is real ครับ This is real กับ Optim ครับเก็บตีหนึ่งมาได้อ้าว โอ้โห ทีมโค้ชคีย์บอร์ดออกจากสนาม
ฟิวมานอนอยู่แถวนี้ฟิวฟิวมานอนอยู่แถวนี้
พี่พีชละ
หาที่เล่นในฟิลหาที่นอนเล่นอ่ะหาที่นอนเล่นเดี๋ยวพี่ปั๊มน้ำเฮ้ยฟิลชิดพี่ชิดพี่
เออวิ่งกลับอยู่
แน่
เห็นแล้วเห็นแล้วแป๊บนึงแป๊บนึง น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งพี่
แป๊บนึงฟิวฮิว สวย
เฮ้ยสวยเฮ้ยมึงติด
สวย
top แล้วมึงเนี่ย
สวย
ยัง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 ใจเย็น
ยังยังยัง
หมวกเหลือป่ะหมวกเหลือป่ะ
มึงไปเล่นเลยที่พี่บอกแต่บนเขาอ่ะมันล็อกแล้วนะเขาล็อกแล้วนะ
แป๊บนึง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 
ไอพีทบนหัวมึงไอพีทขวาขวามึงไอพีทถอยก่อน
หมวกเหลือป่ะวะ
เฮ้ยมีคนขับรถรอยิงรอยิงที่รถ
ไอ้เชี่ยหมวกหมดไอ้สัตว์
เฮ้ยมึงวิ่งมึงวิ่งล้อล่างอ่ะมันไม่เห็นนะเว้ย
ตายล่างเหรอ
เออ
ต้องวิ่งพี่ต้องวิ่ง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 
ระวังระวังโฟกัสหน้ามีรถมาจอดหน้ามีรถมาจอด
พี่พี่ดูหน้าไปพี่ดูหน้าไปพี่ดูขวาบน
นอนได้นะนอนได้นะ
นอนได้เออนอนได้นอนได้แป๊บนึงนะ
ไฮกาวไฮกาวได้อยู่ ไล่ขนาดเนี้ย แต่ยิงสวนก็ลำบากนะ
ไม่มีสโมกเลยเหรอ
ฟิวมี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 
ไม่มีเลยกูจะเก็บสโมกเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
ต้องปาแล้วต้องปาเล่นแล้ว
อย่าเพิ่ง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  เก็บไว้หน่อยเก็บไว้หน่อยเราสโมกหลอกไอ้สโมกหลอกไปลูกนึงมีกี่ลูกอะ หลอกไปลูก
มีสามอ่ะ
ไอ้วงเราวงเราเว้ยวงเรา
เฮ้ยมีลูกเดียวอ่ะพี่แม่งเก็บไม่พอไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ยมันจะเดินเข้ามากันแล้วนะ
ไอ้ขวาพี่ขวาพี่เดิน
เออเออเออ
นิ่งไว้นิ่งไว้เป็นงูไว้ก่อน
โป เก็บเสียงแล้วนะฮะออปติมเหมือนจะได้ยินครับแล้วเจอหูสายตาดีครับ
โหเห็นว่าไอ้เหี้ยแม่งเห็นพี่
โอ้พิเศษโปรอ่ะ
สวย ฟิวนอนปั๊ม
เฮ้ย
แป๊บนึงแป๊บนึงขอเล่นขอเล่น
มันจะมายัดกันแล้ว
ไปให้น้องเลย
อุ้ยระเบิด
โอ้
โอ้รอดอยู่อ่ะเหี้ย ตายแล้วตายแล้ว
โหยเอ้ยโทษเลยว่ะ
อุ้ย top สาม
เฮ้ยสามว่า
ไอ้เชี่ยพี่แล้วพี่เจ็ดโป๊ใครเข้าวงได้อ่ะ ว้าว
หลำหลาม
ในที่สุดเราในที่สุดเราก็ประสบความสำเร็จว่ะ
ว้าว
เกมวะ